มันน่ากลัวไหวลังเนี่ย
แต่มันตำเปลือมันป่าก้อยเลียวโกงบงจะไปหนังที่ มาจนตาหน้ายก ในโรงพยาบาล
กะ
เห็นน้องไม่กรีดให้ดังไงหมอก็มาช่วย
กรีดไม่ได้ก็เขียนป้ายไว้แล้วอ่ะห้ามส่งเสียงดังในเขตราชการ ถ้าใครส่งเสียงดังถูกปรับ500เรื่องไรเสียตังค์500เรานอนในร้อยไม่ดีว่า
สมควรแล้ว
อยากให้แม่ใกล้แล้ววะ
รอย
ได้ไปนอนกว้าวตีเดิม
ขัวไม่น่าเกยก้มขึ้น แหล่โยก็ไม่ใจช่วย
อ๋ออย่าดูโต๊ะไง ฉันตึงไม่ห้ามก็ฉันทำมาคนใจแล้วบ้านไม่รอดไปไล่คนแล้วนะ
ตำร้อยแล้วก็ติดใจ
ไม่ทำเสร็จจะหลักดอกใจรถไว้นะ
อ๋อ โยหน้าเบ้อเบ้อ หน้าก็ไม่งามกว่าไม่น่าเกยก้มขึ้นหน้าปะนี้
เห็นหน้าเงียบเงียบหนูปาดเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบระวังไว้นะเห็นหน้าไม่เท่าไหร่จำไว้พี่รู้ไหมคะถึงผมไม่สยายได้กับเจ้าบุญหลายตีหนึ่งแล้วนะคะ
อ๋อโอ้ย
กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าขึ้นต้นลูกเนียง
รอยอ่ะ
โอ้แม่งปรัด
อ๋อ เพลงบาทหลวงไอ้ร้อย อ๋อจะไม่นี่ก็เราปนั้นเป็นอันละจริงขึ้นก็ จริง มึงแหลกอบรองเดี๋ยวใจ จะไม่นี่กันรองเปล่าๆก็มีกว้าง จริงเพลงนี้กูร้องได้รางวัลไว้รุ่นนายอร่อยร้องมาเพื่อว่าเห็นหมอเงียบๆนี่ทอมเพียบนะคะเห็นหมอไม่ใหญ่แต่ใจหลอดไฟลงไปแล้วนะคะโอ้ ทอมอยู่ในตู้โคกอยู่ใต้เตียงยายอยู่นอกระเบียงตำรวจกำลังจะมาเนอะ เฮ้ย ปอสอง อย่าบาโยแกลูกปักจริง โหลดเพลงนี้กดดอกจิกแมมแยกโพดำ แล้วตามด้วยรหัส191ระบบตำรวจจะเข้าสู่มือถือของท่าน เสียค่าบริการเดือนละ30 บาท ติดร่างติดกันตายกูไม่กันก็ให้ติดฟรีกูติดนะ ของฟรีกูจบตึงร่างฟรีกับกูติด แต่จริงอันเพลงที่มึงร้องอันเพลงจะไม่ เห็นมาเด็กจบไปไตกะโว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 กะวัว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 กาเนื้อวัวจ้องโลที่รอยก้องล่องกลอยกะวัวกะวัวเฮามาตาเฮามาเดแกงวัวยาเตกะวัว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 วะกาเนื้อวัวไอ้ไรวะ ก็ว่ากาโวไม่ใช่กาเนื้อวัว ไม่รู้กูจะยินเป็นนั่นหรอก
ยังเท่าใดมันลักชาติตายชาติแต่ตายมอน ตายมอน เราทน เรายบมันงา ปั๊บมันงอไปชาติ เอาไปเม็ดไม่เหลือสักบาท เอาไปชาติไอ้เทวดา อยากให้มันมาเกิด